ใครเป็นบ้างครับพกสายชาร์จทีละเยอะๆขยุกขยุยแบบนี้นะครับ แล้วเวลาที่เรานะครับเลิกใช้งานแล้วมันมักจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยครับทุกคนหลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่รู้จะเก็บตรงไหนครับ มันก็เลยกองเต็มหน้ารถเนี่ยรกไปครับรกรุงรังไปหมด ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณเลือกใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือรถยนต์ของ Blisstech เพราะของ Blisstech มีสายชาร์จมาให้ในตัวเลย ยืดหดเก็บเองได้ ไม่เกะกะรกรุงรังเต็มหน้ารถแน่นอน ใช้งานง่าย ความยาวที่ให้มาเนี่ยตั้ง แปดสิบ เซน มีทั้งสาย Lightning และสาย Type C หรือว่าใครอยากได้แบบ Type C สอง เส้นก็มีให้เลือกใช้งานกันนะครับ แถมยังมีไฟบอกโวลต์แบตของรถเราอีกด้วย หรือใครที่เจอปัญหาชาร์จแบตในรถแล้วแบตเต็มช้า บางทีก็ไม่เข้าเลย สบายใจได้เลยครับแท่นชาร์จตัวนี้รองรับระบบฟาสชาร์จชาร์จได้หลายอุปกรณ์พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ MacBook AirPods แท็บเล็ตก็สามารถชาร์จพร้อมๆกันได้เลย และตัวนี้ยังมีช่องเสียบเสริมมาให้อีกถึง สอง ช่อง เป็นช่อง ยู เอส บี เอ กับช่อง Type C ใครที่มีอุปกรณ์เยอะๆก็เอาอยู่แบบสบายๆ แท่นชาร์จ Blisstech ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับรถทุกรุ่นที่มีช่องเสียบจุดบุหรี่และทาง Blisstech ยังรับประกันสินค้าให้ สอง ปีเต็ม มีทีมงานคอยดูแล support ทุกการใช้งานเลยนะครับ